ไอ้พวกยาขับลม ยาแก้แพ้ ยาแก้ปวดหัวเนี่ย มันช่วยได้จริงไหม หรือมันช่วยแล้วมันดีไหม มันยั่งยืนกับเราไหม ถ้ามันไม่ไหวจริง เช่นมันปวดมาก ไมเกรนขึ้นหรือว่าตื้อหัวมาก โอเค ก็อนุโลมใช้พวกยาลดไข้ ยาแก้ปวด อย่างเช่นตระกูลพาราอะไรก็ได้ หรือยาขับลมลดกรด มันก็พอช่วยได้ แต่ว่าไม่มีความอย่างนี้ครับ เหมือนเมื่อกี้ที่มันเดือดๆนะครับ กำลังเดือดปุ๊บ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 ขึ้นมาครับ แสดงให้ดูรอบครับ แล้วเราเนี่ยไปคอยปิดฝา นี่คือเปรียบเหมือนยานะ ปิดคือกดอาการเอาไว้ ปิดไม่ให้รู้อาการปวดแล้วสักพักมันก็จะคลี่คลายมัน ลดปวดลดไข้ หรือยิ่งไอ้พวกอาการที่มันแบบแพ้อักเสบนะครับ มันคือกดไว้ ตระกูลพวกภูมิแพ้อากาศ ภูมิแพ้ผิวหนังผื่นคัน ส่วนใหญ่กลไกแก้แพ้แก้อักเสบก็เป็นประมาณนี้นะครับ กดไว้ แล้วมันก็จะมีปัจจัยที่ร่างกายมันเยียวยาตัวเองได้ ถ้าหมดฤทธิ์ยาหรือว่ามันเป็นแบบหนักขึ้นนะครับ มันเดือดแรงขึ้นแล้วก็ต้องกดแรงขึ้น ต้องเพิ่มโดสยา ต้องเพิ่มโดสยา และไอ้ยาเคมีพวกนี้ครับ ต้องบอกว่า มันไม่ใช่ผู้ร้ายซะทีเดียวนะครับ มันช่วยเราได้ แต่ถ้าเราใช้บ่อยๆหรือเราพึ่งมันบ่อยๆไปดันที่อื่น อาจจะกลายเป็นลงข้างล่างเป็นริดสีดวง อาจจะกลายเป็นดันไปในอวัยวะภายใน กลายเป็นพวกซีสเป็นเนื้องอก หรือปูดออกมาเป็นพวกอะไรครับ ไปเป็นเป็นแผลภายใน หรืออาจจะเอาไปออกผื่นแทน ไม่ขึ้นไม่ไม่ไม่ขึ้นบนก็ได้ คัดจมูกน้ำมูกไหลไม่เป็นก็ได้ ไม่ไม่ลมจุกเสียดก็ได้ ไปดันออกทางผิว เป็นลมพิษผื่นคัน เห็นไหมครับ ลมที่ร้อนคือลมเป็นพิษ อาบบนผื่น มันกดมันไม่บ่อย ร่างกายมันต้องหาทางออก มันไม่ไหวนะครับ